แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข เลขมีที่มานะคะ กับเลขวิ่งสายด่วนนะคะของ อาจารย์หนุ่มเมืองยศเลขวิ่งสายด่วนนี่บ่ค่อยผิดนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้วิ่งเก้าเลขออก แปดเก้าล่างนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ เลขวิ่งสายด่วนนี่มาตัวเดียวนะคะสำหรับเลข เอฟ ซี สารคามนี่เลขมีที่มางวดที่ผ่านมานี่ เป็นงวดแรกนะคะ เป็นงวดแรกเข้าซีซีบนนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะให้มาแล้วจะเป็นโตใดนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ เอฟ ซี สารคามนะคะ กับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ ในคลิปเดียวกันนนทิยาลงร่วมคลิปเป็นสองอาจารย์ดังนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงคะเวลาไม่ค่อยตรงกัน
ครับครับผมหันกินกำลังกินข้าวอยู่ครับ
นะคะบังเอิญช่วงอาจารย์โทรมานนทิยาก็อัดคลิปอยู่ก็เลยบ่ว่างบางครั้งก็ ไปส่งหลานอยู่โรงเรียนเลขมีที่มานี่
ครับครับ
ที่มาที่ไปนี่ เขามาจังหวัดเหรอคะอาจารย์
คือเขามางวดเดียวอยู่แล้วครับ งวดนี้งวดนี้ที่สองครับ
อ๋องวดที่ผ่านมานี่เขาเพิ่นเขาบนหรือเขาล่าง
เขาวนครับ
เขาซีซีแมันปะค่ะ
ครับทีทีมันก็เป็นเลขครับ
ให้ ให้มางวดนี่เป็นงวดที่สอง
ครับ
ลักษณะการให้เพิ่นนี่จะให้เฉพาะมือเลขออกบ่คะอาจารย์
ครับหายมามือเลขออกตอนเช้าเลย
อืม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 อ่าอ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
มันก็ครับ มันก็เข่าอยู่มันมันเข่า
เพราะว่า
อ่าหายมาสามตัวมันเป็นเลขสามตัวแต่ว่ามันเข่าสองตัวทีทีนะ
อ๋อให้สามตัวที่ว่าเขาซี่ซี่เขาสองตัว
ครับตัวสามมันเข่า
อืม แสดงว่าลักร้อยพิษแมันบ่คะอาจารย์
มันมันเป็นเลขจับกันมันมันมันได้จับมันได้ตัดตัดเหรียญได้หรอครับ
อ๋อหมุนหมุนในหันอ้าวงวดนี้นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ ครับผม ห้า สี่แปดครับ
ห้าสี่แปด
ครับผม เลขสองตัวก็ให้ตัดเหรียญได้หรอครับ
อ๋อมันมันมันเป็นเลขบนแมันบ่คะอาจารย์
แล้วก็ ครับผมเป็นบนแต่ว่า ตัดเหรียญบนล่างเอาครับอันรีบอยู่เนี่ย เลขสองคู่เลขสองเลขคู่มันจะเลข สองคู่มันจะเป็นอีกสองคู่ครับ เลขสองตัวสิมีอยู่สองคู่
ค่ะ
มีเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งครับ
อ๋อ มีเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง
ครับผม มันถือว่าตรงกับเลขดัง อีกแต่ว่าพวกมันนี่ครับ
แต่ว่าเลขเลขสามโตเป็นห้าสี่แปดนี่ คือเอาแบบว่าผ่านนี่ให้ตัดแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับผมให้ตัดเด่นครับ
ให้ให้ตัดเป็นห้าสี่ เป็นห้าแปด เป็นสี่แปดนนทิยาตัดถือว่าค่ะ
ครับผม ครับครับตัดไปเลย
แล้วก็เลขสองตัวจะมีเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งอาจารย์เน้นชุดได้ค่ะ
เป็นบ้านเน้นเน้นมากเลยครับ
อ๋อเพิ่นบ่ได้ให้เน้นมาเพิ่นให้มาแบบนี้แม่นบ่ค่ะ
ครับผมมันเป็นเลขสามตัวมากแต่ว่า มันจะผ่านมาบอกอยู่ข้างบน
อืมออกข้างบนบ่ได้ออกข้างล่างแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับ
อ้าวสรุปสรุปเลขมีที่มามาสามตัวหางเดียวคือห้าสี่แปดนนทิยาก็ตัดให้ห้าสี่
ครับ
ห้าแปดสี่แปดสำหรับเลขสองตัวนี่เป็นเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งลงถือว่าค่ะอาจารย์
ครับผม ครับผม
อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์เป็นยังไงค่ะ เวลาบ่ค่อยตรงกันเวลา
แม่นครับผม
โอ้ยากอีหลีค่ะยากยาก
เศร้าหรือส่งหลานครับ ครับ
สรุปว่าเลขวิ่งสายด่วนนี่วิ่งตัวใดคะอาจารย์
วิ่งห้า
วิ่งห้านี่วิ่งหาบนล่างหรือจังไดค่ะ
ครับ งวดก้อนนี่ก็ให้วิ่งไปเก้านะครับผมลงรางนะครับสำหรับสายวิ่งวิ่งสายด่วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่กันรางนั่นแหละครับ
อ๋อวิ่งห้าบนล่าง
ครับก็เน้นเน้นทั้งบนนะครับ
ค่ะเน้นเน้นบน
ครับ
เพิ่นจับคู่ให้หางเดียวนี่ ฟันสามอาจารย์เลยบอกค่ะ
แม่นครับ
เพิ่นให้
ห้าเก้าเจ็ด
ห้า ห้าเก้าเจ็ด
แม่นครับ
ค่ะ ห้าเก้าเจ็ดหางเดียว
ครับ
เราเพิ่นตัดจังไดค่ะ
ถ้าตัดก็คือตัดก็ ห้าห้าเก้า
ตัดห้าเก้า
เก้าเจ็ด ห้าเจ็ดครับสามคู่
ห้าเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ด
ครับ
อาจารย์คือว่ามี หลานน้อยบอกเลขบ่ค่ะ
แม่นครับงวดก้อนกับไผ่ไปสี่สี่สี่ห้าสามงวดก้อนมันบอก
ค่ะ
ครับงวดนี้งวดนี้มันบอกแปดศูนย์ห้าครับ
หลานน้อยบอกแปดศูนย์ห้า
ครับแต่พอดีมาตรงกับเลขวิ่ง เลขห้าแต่ว่า
อืม
พิจารณาเบิ่งค่ะมันข้างบนเอ่อห้าเก้าเจ็ดนะครับ ผมมามันสิอันนั่นแหละก็ลองมาเล่นแปดศูนย์ห้าก็ได้นะครับ
อืม
เพราะว่า อ่าท่านคาเอฟซีเพิ่นนั่นก็ได้
สรุปว่ามาแบบด่วนๆนี่ เลขวิ่งสายด่วนนี่ให้วิ่งห้าบนล่างแต่ว่าเน้นบน
ครับ
เพิ่นให้มาฟันสามอาจารย์นี่คือห้าเก้าเจ็ด
ครับ แม่น
แล้วก็ตัดเป็นสามชุดคือห้าเก้าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดนนทิยาลงถือบ่ค่ะ
คือครับถูกต้องครับ
สำหรับเลขหลานบอกนี่คือบอกครั้งเดียวคือแปดศูนย์ห้าตรงกันปะค่ะอาจารย์
ครับหนึ่งงวดก้อนกับพิษแต้มหนึ่งนะครับ
ค่ะ เอาไม่ค่ะ
เอาครับ
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับ
ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยากกับเว้าแบบด่วนๆนะคะ เพราะว่าเวลาบ่หลายนะคะเนี่ยค่ะเพราะว่าเพิ่นมามือเลขออกนะคะ โทรไปเพิ่นก็บ่ว่างเวลานนทิยาว่างเพิ่นก็บ่ว่างเวลาเฮาบ่ตรงกันนะคะ สรุปว่าคลิปนี้เป็นแนวทางของ อาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ เลขวิ่งสายด่วนให้วิ่งห้าตัวเดียว สามารถวิ่งได้บนล่าง งวดก้อนนี่ก็วิ่งเก้ามันกลับไปลงล่างนะคะ เลขออกแปดเก้านะคะงวดนี้มันก็เลยให้วิ่งบนล่างแต่ว่าเน้นบนนะคะ ให้ห้าเก้าเจ็ดสามตัวห้างเดียวนะคะ ตัดเอาแบบบ่พลาดคือห้าเก้าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดนะคะ สำหรับเลขล้านหน่อยบอกหางเดียวคือแปดศูนย์ห้านะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ตัดเอาแบบบ่พลาดอาจจะเป็น นะคะเอาแบบบ่พลาดอาจจะเป็นแปดศูนย์ ศูนย์ห้า แปดห้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ ยากสิสรุปนะคะ สรุปคลิปนี้มีเลขสองอาจารย์นะคะสองอาจารย์ดังคืออาจารย์หนุ่มเมืองยศกับ เอฟ ซี สารคามนะคะ ร่วมในคลิปเดียวกันนะคะ เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อเลขออกนนทิยาจะบ่มีเวลานะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะบ่มีเวลาเบิ่งทุกคลิปนะคะจำเป็นอย่างยิ่งต้องร่วมในคลิปเดียวกันคือสองอาจารย์นะคะ อาจารย์ที่หนึ่งก็คืออาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะ อาจารย์หนุ่มเมืองยศนี่เลข เลขวิ่งสายด่วนนะคะ ให้วิ่งห้าบนล่างนะคะ ให้ฟันสามอาจารย์คือห้าเก้าเจ็ดนะคะ ตัดให้ก็คือห้าเก้าห้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดนะคะ สำหรับเลขร้านเพิ่นบอกนี่ก็จะเป็น แปดศูนย์ห้านะคะนนทิยาก็ตัดหายแปดศูนย์ ศูนย์ห้า แปดห้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สำหรับเลข เอฟ ซี สารคามเลขมีที่มานะคะ เลขมีที่มา เอฟ ซี สารคามนะคะ เพิ่นก็ให้หาสี่แปดนะคะ ให้ตัดหมุนอยู่ในนี่ก็คือหาสี่หาแปดสี่แปดนะคะ สำหรับเลขสองตัวก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของ เอฟ ซี สารคามกับอาจารย์หนุ่มเมืองยศงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ